แม่บ้านผ่านยุคกับหนุ่ยพงศ์สุข เดี๋ยวนี้การเดินทางไปไหนมาไหนในกรุงเทพมหานครก็ไม่ใช่เรื่องง่ายซะทีเดียวนะครับแม้ว่าจะมีระบบขนส่งมวลชนรูปแบบต่างๆมากมายรถไฟฟ้ารถไฟใต้ดิน
แต่ทั้งสองอย่างเนี้ยก็ยังมีพื้นที่บริการไม่ทั่วถึงไม่ใช่หรอคะ
จริงครับเพราะว่าใช้รถไฟฟ้าแล้วเนี่ยออกจากสถานีก็จำเป็นจะต้องเรียกระบบขนส่งมวลชนรูปแบบอื่นๆอืมแล้วเราจะใช้อะไรดีล่ะอ่ารถเมล์ร้อนเป็นไงฟรีด้วยนะครับ
รถเมล์ร้อน โอ้โห ร้อนสมชื่อเลยทีเดียวนะคะ เหมาะสำหรับนั่งตอนหลังคลอดลูกแทนการอยู่ไฟได้ดีเลยล่ะ
งั้นเอารถตู้เป็นไงล่ะ
โอ๊ยรถตู้ก็คิวยาวเหยียด แถมยังนั่งเบียดเสียดจนจะได้เสียกันในรถอยู่แล้ว
งั้นก็โบกมอเตอร์ไซค์ซะเลย
พี่คะ มอเตอร์ไซค์รับจ้างก็ผาดโผนเกินไป
ถ้าเช่นนั้นแม่บ้านที่ไม่ได้มีรถยนต์ส่วนตัวใช้ก็คงต้องใช้บริการสิ่งนี้ครับแท็กซี่ ฟังดูแล้วนะครับแท็กซี่น่าจะเป็นวิธีการที่สะดวกแล้วก็ดีที่สุดในการเดินทางนะครับแต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่การขึ้นรถแท็กซี่ครับมันอยู่ที่การเรียกรถแท็กซี่เพราะว่าพี่โชเฟอร์หลายคนก็เงื่อนไขเยอะเหลือเกินไกลก็ไม่ไปไกลก็ไม่ไปเห็นเราเป็นคนไทยก็ไม่ไปอ้างส่งรถบ้างแก๊สหมดบ้างโอ้ย เงื่อนไขเยอะจริงๆจนผมคิดว่าเอ๊ะวันๆหนึ่งพี่ก็ทำมาหากินเวลาไหนเนี่ยข้ออ้างเยอะมากเลย
จริงค่ะ เรียกแท็กซี่แต่ละทีนะคะ หนูแทบจะกราบเขาอยู่แล้วค่ะ
กราบแท็กซี่โอ้ไอเดียดีนะครับแต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณแม่บ้านต้องไปกราบพี่แท็กซี่จริงๆนะครับผมจะแนะนำแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนที่ชื่อคล้ายๆการกราบแท็กซี่เรียกว่า Grab Taxi โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับซึ่งคุณแม่บ้านสามารถที่จะเรียกพี่แท็กซี่ผ่านแอปตัวนี้ง่ายจริงๆเริ่มต้นจากการดาวน์โหลดแอปมาติดตั้งแอปนี้ใช้ได้กับสมาร์ทโฟนแทบทุกรุ่นทั้งระบบปฏิบัติการ iOS ของ Apple และ Android และล่าสุดบน Windows Phone ก็ถือว่าแอปนี้มีครบทั้งสามระบบปฏิบัติการกันเลยทีเดียวติดตั้งเสร็จเปิดแอปขึ้นมาจะเจอข้อความบอกว่าการใช้บริการแอปนี้คิดค่าบริการ ยี่สิบห้า บาทนะจ๊ะอ้าวเสียตังค์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกกล่าวกันสมัครสมาชิกไว้ได้ถ้าคุณเป็นคนที่ใช้บริการแท็กซี่บ่อยๆเมื่อต้องการจะเรียกแท็กซี่ให้เริ่มจากการระบุตำแหน่งที่คุณอยู่ก่อนโดยกดที่ฟอร์มหรือธงป้ายรถเลือกสถานที่ที่ใกล้เคียงที่สุดเพราะมีตำแหน่งของคุณอยู่บนแผนที่อยู่แล้วจากนั้นก็ระบุตำแหน่งปลายทางที่คุณจะไปโดยแตะที่ To แล้วพิมพ์ชื่อสถานที่เข้าไปเลือกปลายทางเสร็จแล้วระบบจะคำนวณระยะทางและค่าโดยสารคร่าวๆให้และแสดงให้เห็นว่ารอบๆพื้นที่ที่คุณอยู่มีแท็กซี่อยู่กี่คัน ในกรณีที่เป็นช่วงเวลาเร่งด่วนการเรียกแท็กซี่อาจจะยากสักนิดไม่ต้องห่วงครับแอปนี้มีตัวช่วยให้คุณจ่ายทิปเพิ่มหรือเรียกความสนใจจากแท็กซี่ให้รีบปรี่มารับคุณโดยกดตรงบวก ที เอช บี แล้วใส่จำนวนเงินที่คุณเพิ่มเป็นทิปเข้าไปเลย แค่เนี้ยแท็กซี่ที่ตาลุกวาวก็จะรีบมาหาคุณแล้วล่ะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้คุณจะให้หรือไม่ให้ก็ได้นะครับ จากนั้นกด book ซึ่งแปลว่าหนังสือ เฮ้ย แปลว่าจอง ระบบจะทำการติดต่อไปยังแท็กซี่แถวๆนั้น โดยเลือกคันที่ใกล้ที่สุดมา ห้า คัน แล้วส่งคำเรียกไปยังเครื่องโทรศัพท์ของพี่แท็กซี่ ถ้ามีคันไหนสนใจจะรับคุณ เขาจะกดตอบรับทันที ที่หน้าจอของเราก็จะมีข้อความแจ้งว่า มีรถแท็กซี่สนใจจะมารับเราแล้ว ระหว่างรอเราสามารถดูบนแผนที่ได้อีกว่าแท็กซี่อยู่อีกไกลแค่ไหนจะถึงบ้านเรา หรือจะโทรหาแท็กซี่ที่กำลังมารับเลยก็ได้ รอแค่แป๊บเดียวแท็กซี่ก็มารับเราแล้วล่ะครับ แท็กซี่ทุกคันที่เราเห็นในแผนที่ของระบบ Grab Taxi นะครับจะเป็นแท็กซี่ที่เขาลงทะเบียนมากับตัวแอปเรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นเราจะตรวจสอบได้หมดเลยนะครับว่ารถแต่ละคันมีรายละเอียดเป็นอย่างไรนะพี่ลงทะเบียนมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เราจะรู้หมดเลยนะครับว่าเลขทะเบียนรถอะไรคนขับชื่ออะไรนามสกุลอะไรพี่ชื่อพงศวัสดิ์บูราณใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมพงศ์สุขครับ <laughs> ชื่อคล้ายกันเลยนี่และที่สำคัญนะครับแผนที่นี้นะครับมันจะวิ่งไปพร้อมๆกับรถที่วิ่งไปด้วยเพราะว่าซิงก์กับ จี พี เอส แถมที่สำคัญเรากดแชร์ก็คือแชร์ไปให้ญาติพี่น้องของเราได้รู้ว่ารถวิ่งไปถึงไหนแล้วถึงบ้านหรือยังติดอยู่ตรงไหนอย่างไรตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ กระเป๋าตังค์เธอ
เฮ้ย ลืมไม่ได้รถทำยังไงอะตายตาย
ลืมของไว้ในรถไม่เป็นไรอย่าลืมสิว่าข้อมูลทุกอย่างที่เราเรียกพี่แท็กซี่ไว้เนี่ยมันอยู่ในแอป Grab Taxi ลืมของไว้ก็ไม่มีปัญหากดโทรกลับไปเรียกพี่เขากลับมาได้เลย จากนี้ไปแม่บ้านผ่านยุคอย่างเราจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยแท็กซี่ก็สะดวกและปลอดภัยด้วยบริการกราบแท็กซี่เอ้ยไม่ใช่แอป Grab Taxi